สวัสดีค่ะ พี่น้องมาจ้ะ มาพ้อกันอีกแล้วเนาะจ้ะ มื้อนี้กะมาขุดมันพี่น้อง มาขุดมันเก็บมันขึ้นรถเนาะจ้ะ ใกล้สิเต็มรถแล้ว มันกะอัน เป็นหัวดีอยู่แท้อันทางเทิงนี่เนาะจ้ะ แต่ถ้าทางใต้นั่นกะ ลำมันงามอยู่เด้พี่น้อง พุ้นลำมันก็ได้ แต่ว่าเน่าเบิดเถาะ เพราะว่าปีนี้ฝนดีเนาะจ้ะเนาะ แถวนี้ก็เหลือมันตาย มันก็บ่นั่นปานใด แต่ว่ากะหัวมันก็งามอยู่ กะใหญ่อยู่ แต่ว่าอันแถวมันเน่าอันมันแฮงใหญ่กว่านี้อยู่เนาะจ้ะเนาะ มานำกันห้าหกคนเนาะจ้ะเนาะ มันแดดฮ้อนเพิ่นก็เซาโฮมแน่แล้ว น้อยกะบ่มีโอกาสที่จะได้ถ่ายตอนรถไถรถอีหยัง <laughs> ฟ้าว ฟ้าว นี่นะจ้ะ มาซอยอาวเนาะจ้ะเนาะ มาซอยอาว บ่แม่นมันของน้อยเด้ เจ้าของไฮ่มันนะจ้ะ นั่งเก็บลำมันอยู่นั่น อันนั้นก็พ่อใหญ่เพชร
เออ ตามพยาบาล กับไผอีกเหรอ
แดด แดดได้นี่พี่น้อง แดดฮ้อน แต่นี่ก็บ่ายแล้วเนาะจ้ะ บ่าย จะเข้าบ่าย 4 แล้วล่ะ
แจ้งมื้อนั้นกูเห็นเขา
อันนั้นก็ป่ามัน
สามคน
นั่นพี่น้องมันเป็นวางเป็นหยังกะ มันตายเนาะจ้ะเนาะ
เดี๋ยวกลับมาแต่พุ่นมันนอนเฝ้ากันอยู่นั่นแหละ นี่เสียงสามสี่คน หายแล้ว
กูว่าเป็นบ่าวใหญ่ ใช่บ่วะ เดี๋ยวเบิ่งว่าขี้ไข้คอยังบ่หล่อนอยู่ บ่หล่อนทีเดียวอยู่ โอ้ย
ก็อาบน้ำก็อาบน้ำเป็นแต่ไป
เขาบ่อาบเลยนะ สมมุติเขาบ่อาบเลย คือบ่อายนะ
เออ แม่นอยู่ดอก
ว่า เขาแปรงต้องบังคับ มันเขาก็มักเด้ ผู้สาวเขาก็มักเด้
ผู้สาวก็แบบคือกันนั่นแหละ
ผู้สาว ม.4 ม.5 เด้ มันมักมันน่ะ ที่อันมันเบิ่งเมื่อคืนนี่ ทำไมทัก ทำไมไม่ตอบ ทำไมไม่ตอบ มาไกล เป็นบ้าเลยว่ะ
โอ้
โอ้ย อยากย้อนไปไล่ไป 30 ปีเด้ว่ะ บอกว่าเขาสิปลูกกัน เขาสิปลูกนั่นจ้า ปลูกต้นกอไผ่ทางไผ่ เอาไว้ตากหำ
กินฟุ้งอยู่เรื่องเงินลำไย
ผู้ชายนี่บ่เป็นกระเทยนี่ก็ 20 เปอร์เซ็นต์เอา
เออ
เกย์อีก 20 40
นั่งแก็บไปพี่น้อง
ยาวอยู่
เดี๋ยว
ใหญ่ทางยาวอยู่ ปวดแอวแล้วพี่น้อง <laughs> เบิดมือแล้ว ค่ำแล้ว
เป๊กแล้ว จะได้เป๊กแล้ว มีแต่กองนี่นะ กองตัวบางๆ เต็มเลย สองเก่งเดียวเก่ง
มันเน่าเบิดพี่น้อง แถวว่าสิได้มัน มันก็เน่าเนาะนะ แถวนะ ลำใหญ่ๆ ยาวๆ ก็เน่าเบิดพี่น้อง มาสิยกให้ จับ ขอเวลานอกนำเพิ่น <laughs> จัก 5-6 นาทีเนาะจ้ะ ถ่ายคลิป เดี๋ยวจะบ่มีคลิปลง
เออ หลายแท้ นี่โพนมันอยู่เนี่ย โพนไฟอัน
โอ้ย อุตส่าห์มันคอยยองยองไปได้ มันคอยยองยองไปได้ว่าหั่นน่ะ ยังเห็นมันอยู่ มันก็บอกเขาอยู่นะว่ามันคอยยองไปเด้อว่า
นี่เด้ เพาะค่อยเพาะมันอยู่พุ่น นี่พุ่น
มองหยุด ยังไม่ตีมันอยู่ มันไปหาลูกหาเมียมันนี่อันนี้ตัวจิกไงอยู่โพนนั่นน่ะ เจ้าของไม่นั่งเฝ้าเมียเจ้าของเนาะ เฮ้ย ตั้งกล้าขามัน มันบ่เก็บ บ่มันเก็บได้หั่น
โอ้ย ใจอยู่หนทางขึ้นหักแล้วบ่
ลองดีดหูเจ้าของมันเก็บอยู่บ่
จะเบิดเลยล่ะ ในแถวเนี้ยก็เบิดเลยนะ
โอ้โห กลับถึงอยู่กะว่ามันเต็มรถคันนี้ด้วยว่ะ
บุย
ตัดสินใจปูฮอนี่เอาจากหันมาหัน
เออ ข่อยน่ะบอกบักบามืดนะ
โอ้ย ก็สิคืออันไปซื้อลำมันอยู่บ้านผือนั่นล่ะ เพิ่นว่าอัน
บามืด
เออ เอาอันบ่ได้ฮอดไร่ฮอดอีหยังได้ เพิ่นว่ามันมีอยู่จักคลองเกาะ
ห้าคลอง
ห้าคลองบ่ อันเอานำ 1,000 เพิ่นว่าน่ะ
ห้าคลองยาวจ้า
อันสิได้อยู่ดอกกระบะมืดหนึ่ง ฮือ คือสิเป็นแข็งแรงแข็งแรงมาแท้เนาะ บาทแท้นี่ก็เลยว่า พากันไปแล้ว ไปตัดได้ครึ่งเดียวมาไหม เต็มกระบะ เต็มรถเลย
ไม่แดงไหม หาคลองนะ
โอ้ย มันเหลือหมดเลยก็รุ่นนั้นเนาะ
ได้สองรถแม่บาทให้พุ่นสุดท้ายมา คิดว่าแม่นจะได้กระบะมืด คือเพิ่นว่ามันบ่แม่นซะแล้ว
บ่ตายพร้อม ของแท้ โอ้ แปดเก้าแล้วปีหน้ากู เลี้ยงหน่อยเท่า เลี้ยงหน่อยน้ำกระพงเท่าละ
แม่แบบผมเขาเนี่ยละ เดี๋ยวเฮ็ดเป็นล็อกของมันนะ การลำมัน ตัวนี้พันธุ์นี่ ตัวนี้เป็นพันธุ์นี่จังซี่นะ
พันธุ์นี้หยังหยาบคือสิตาย
แม่นนี่ดอก
โอ้ เฮ็ดไงซุนี่
หยาบคือเจ้าของคน
ไว้บ่หยาบแล้วหัวมันในแหละ
บอกหยาบบอกมึน
แต่ว่ามันหยาบเนี่ยมันดีจังนึงได้ เวลามันดึงมันบ่รูด แต่มันบ่ออกหั้นนะ แต่ก็ว่ามันบิดบ่ได้ แต่ถ้ามันเป็น 72 เนี่ย เฮาจับยกขึ้นว่าสั่น
สั่นเอาเลยซั่นน่ะ
สั่นกรวดจวดออกเลย จักค่อยว่าอีหยังครวดครวด
หาความเด้อ หาดีได้ พูดเป็นว่า โอ้ มันยัดนะ ยัดมันเบิดนะ มันบ่เบิดเลย
มาเด้อพี่น้องมา เก็บหัวมันใส่เข่งนำกันจ้ะ <laughs> ใส่เข่งแล้วก็แบกขึ้นใส่รถจ้ะ มาถ่ายเอาพ่อใหญ่เพชรกองดากมา <laughs> บ่มีสอง มึงก็หาว่า
เนี่ย
เข่งมีอันเดียวติเพิ่นว่า <laughs> อ่ะ บะ กอดสิเทหันหน้ามาพี่หาค่อยได้เด้อบาทหนึ่งค่อยแวะแคปเอา โอเค กับผู้ดีเต็มกระบะเนาะพี่น้องเนาะนี่ เออ ผู้ดีเนี่ยยังอีกกล่องสุดท้ายก็ยังอยู่เข่งหนึ่งเนาะจ้ะเนาะ เข่งก็บ่เต็มดอกจ้ะค่ะ แล้วล่ะ ก็มีอยู่ทางนั่นหน่อยหนึ่งเนาะจ้ะเนาะ นี่ นี่แหละจ้ะ มื้อนี้ก็มาเก็บหัวมันขึ้นรถซอยอันอาวเนาะจ้ะเนาะ มื้อนี้บ่ได้อันอยู่บ้าน <laughs> ซุมื้อจะอยู่บ้านตำหูกเนาะจ้ะ มื้อนี้ก็เลยมาเก็บลำมันซอยเพิ่น นี่ก็จะแล้วแล้วเนาะจ้ะเนาะ ยังอีกหน่อยหนึ่งก็แล้วแล้วเนาะจ้ะ กะกราบขอบพระคุณหลายๆ พ่อแม่พี่น้องที่เข้ามารับชมให้กำลังแรงใจน้อยเนาะจ้ะ กะกราบขอบพระคุณเนาะจ้ะเนาะ มื้อนี้กะบ่มีอีหยังหลายเนาะจ้ะ มาถ่ายบรรยากาศกลางแจ้งกลางแดดอยู่ไฮ่มันให้พี่น้องเบิ่งเนาะจ้ะเนาะ <laughs> มันฮ้อน ทั้งฮ้อน ทั้งอีหยังละมันเฮ็ดงานเนาะจ้ะเนาะ กะเอาไว้พ้อกันใหม่มื้อหน้าเนาะจ้ะ สำหรับมื้อนี้สวัสดีค่ะ
สวัสดีค่ะ